สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ห้าแปดสองของบ้านมุงพระเครื่องนะครับมีพาร์ทสวยๆยี่สิบหกรายการมานำเสนอนะครับตอนนี้ผมเพิ่มมาเป็นยี่สิบหกรายการนะครับยี่สิบสามรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษสามรายการนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าและยี่สิบหกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนี้นะครับแอปไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับรายชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม โอ โอ อาร์ เอ เอ็ม สอง นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับ ผมมีหน้าที่หามาไลฟ์ให้ชัดส่งให้ตรงปกนะครับส่วนท่านใดที่ดูแล้วก็ดูให้ชอบแล้วก็ปิดไปนะครับ ดูให้ชอบจริงๆนะครับไม่ชอบไม่เป็นไรดูกันแค่ เล่นก็พอแล้วนะบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้ก็ได้มาพบมาเจอได้ผ่อนคลายกันบ้างก็ดีแล้วนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับ เริ่มในการที่หนึ่งของ อี พี ที่ห้าแปดสองเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับดูให้ชอบแล้วก็ปิดไปนะครับ ส่วนจะถึงไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ได้มาก็ไหลไปเนาะอยากได้ตังค์ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร รายการที่สองนะครับก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเหมือนเดิมนะครับเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่สาม ผมนึกไม่ออกว่าเป็นพระอะไรนะครับเรียกไม่ถูกนะครับแต่ว่ามีมีมีวัดอยู่นะ เป็นพระนั่งแบบนี้แล้วมี ฐานแบบนี้นะครับเผื่อท่านใดรู้จักนะครับด้านหลังเป็นยันห้านะครับ วัดอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้นะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญโลหะค่อนข้างหนักนะครับ เป็นคล้ายๆกุมารนั่งแล้วมีสิงห์ด้านล่างนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เป็นสิงห์นะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เนื้อโลหะค่อนข้างหนานะครับ เป็นเนื้อหนักหนักปึกเลยนะครับเรียกไม่ถูกว่าพระอะไรนะครับ เป็นรายการที่สี่นะครับเผื่อท่านได้รู้จักนะครับหนานะครับ เนื้อในหนามากเลย กระไหลท้องนะครับ ดูว่าเป็นเนื้อโลหะนะครับแต่อาจจะเป็นตะกั่วหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับผมไม่ทราบนะ แต่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เผื่อท่านใดรู้นะรายการที่สี่ รายการที่ห้า เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดงรมดำนะครับหลวงพ่อผางนะครับ ปีหนึ่งสองนะครับ วัดคงคาคีรีเขตนะครับรายการที่ห้า รายการที่หกมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญทองแดงนะครับ มีอายุนะครับลมดำนะครับเป็นพระสังฆราชนะครับ เป็นพระสังฆราชนะครับ สังฆราชอะไรเดี๋ยวผมดูให้นะครับเป็นรายการที่หกนะครับ วัชิรธรรม แล้วก็สอสองตัวนะครับเรียกไม่ถูกแปลว่าอะไรนะครับ ประมาณปีหนึ่งสามนะครับพระสังฆราชประมาณปีหนึ่งสามนะครับสังฆราชผมเรียกไม่ถูกนะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับรายการที่หก รายการที่เจ็ดก็มาพร้อมเลี่ยมนะครับแต่กรอบไม่ใช่เงินนะครับเขียนว่าพ่อนะครับด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ แม่นะครับ เป็นเหรียญตะกั่วนะครับข้าวหลามตัดไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนี่ เผื่อท่านใดรู้นะครับรายการที่เจ็ด รายการที่แปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับแต่จะเป็นยุคไหนรุ่นไหนอะไรนี้ผมไม่ทราบนะครับเป็นกระไหล่ เป็น ขึ้นพายเงินนะครับเนื้อโลหะผสมทองเหลืองนะครับหล่อขึ้นพายเงินนะครับ รายการที่แปด รายการที่เก้าเป็นผ้าปิดตานะครับ เป็นผ้าปิดตาสายสะพานสูงนะครับแต่เขาเคลือบชะแลกมาอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเคลือบทำไมนะเดี๋ยวผมดูให้อีกทีนะครับ ผมว่าพระเขามีรอยลั่นรอยลารอย แยกนะครับผมก็ว่าเขาน่าจะ พ่นๆกันเอาไว้นะครับน่าพระน่าจะมีรอยลานะครับเนี่ยพอดูตามองค์นะครับ หรือจะต่อชนไว้ผมไม่ทราบนะครับเป็นรายการที่เก้านะครับ เป็นพิมพ์วัดสะพานสูงนะครับ รายการที่สิบพิมพ์ทรงเหมือนหลวงพ่อปานแต่ไม่มีอุดนะครับองค์จะเล็กลงมาหน่อยเนื้อออกเป็นเนื้อเขียวเลยนะครับ เนื้อดินเผานะครับ แต่ไม่มีอุดไม่มีอะไรเลยนะครับแต่พิมพ์ทรง สวยงามทรงหนุมานนะครับมีน้ำหนักนะครับดินรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด หมายเขา รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมหล่อสวยๆเลยนะครับก้นแบบนี้นะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสองก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับ เนื้อหาสีสันสวยงามเหมือนเดิมนะครับเก่าๆเลยนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสามก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับแต่อันนี้ ไม่ได้เลี่ยมนะครับไม่ได้เลี่ยมนะครับ ไปเปื่อยเลยนะครับตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะครับหลวงพ่อเงินหลายองค์หน่อยนะครับวันนี้ รายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสี่ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามตะไบก้นนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ เขียนนะครับเขาเขียนนะ เขียนวัดบางคลานนะครับนี่ รุ่นอะไรประมาณปีสามกว่าหรือยังไงผมเนี่ยนะครับมองไม่ค่อยชัดนะครับฐานเขียนยังไงนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่านะครับรายการที่สิบสี่รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นจอบใหญ่นะครับ ด้านหลังก็มีตะไบนะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบนะครับรายการที่สิบห้านะครับนี่ รายการที่สิบหกขนาดห้อยคอจะเป็นเล็กนะครับเป็นพระแก้วนะครับ พระแก้วนะครับทำเป็นสามฤดูนะครับ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับกรอบเป็นกระไหลทองนะครับเป็นกระไหลทอง มีพออยู่ตรงกลางที่ไหนสร้างอะไรนี้ผมไม่รู้เลยนะครับผมเห็นสวยดีนะครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระพิมพ์ชินสีใบเสมานะครับเพราะหน้าเขาจะใหญ่กว่าชินราชนิดหนึ่งนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่ชินราชหรือชินสีนะครับนี่ เนื้อชินนะครับเป็นเนื้อชินรายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบแปดก็เป็นเนื้อชินนะครับแต่สภาพผ่านการใช้นะครับแต่ดูขลังดีนะครับ เผื่อใครอยากเอาไว้ห้อยนะครับยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อชินนะครับนี่ หรือว่าเนื้อดีบุกนะครับนี่ รายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้าเป็นชินราชใบเสมานะครับ แต่อันนี้พิเศษตรงเป็นสองหน้านะครับค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับเป็นเนื้อชินนะครับ เป็นเนื้อชินออกตะกั่วนะครับเพราะมีน้ำหนักรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระเนื้อชินเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ ไปโดนอะไรมาดำดำเยอะนะครับแต่ดูออกว่าเป็นเนื้อชินนะครับเป็นพระพิมพ์ ทางเหนือนะครับตระกูลเชียงแสนนะครับเนื้อชินนะครับรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเอ็ด เป็นเรียกพระอะไรไม่ทราบนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ คล้ายๆพิมพ์ปทุมมาศสุพรรณนะครับแต่นี้เป็นเนื้อดินลงทองนะครับ เป็นเนื้อดินลงทองลงรักลงทองนะครับ ผมไม่ทราบว่าที่ไหนออกนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบสอง เป็นหลวงพ่อปานนะครับเนื้อดินนะครับ พิมพ์ขี่ไก่นะครับ พิมพ์นี้เหมือนไก่ห้าเส้นนะครับ พิมพ์ขี่ไก่ห้าเส้นนะครับสภาพผ่านการใช้มีผงอุดนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับ รายการที่ยี่สิบสาม เป็น หล่อนะครับหล่อโลหะทองเหลืองใส่หมวกแบบนี้ต้องเป็นรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับส่งมานะครับนี่ นี่นะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ องค์ค่อนข้างจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับความยาวของฐานนะครับอยู่ที่สองเซนเองนะครับ ประมาณสองเซนนะครับส่วนสูงอยู่ที่ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ โดยประมาณประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เลยมานิดหน่อยนะครับ ครบ ยี่สิบสาม รายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นแหวนรุ่นนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินฝังพลอยนะครับ รุ่นไหนอะไรยังไงไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเป็นเงินนะครับ ตอกอะไรที่ใต้ท้องแหวนนะครับ ตอกว่า เป็นตอกเป็นชื่อนะครับ เขาตอกเป็นชื่อไว้ใต้ท้องแหวนนะครับ ชื่อวิสรุตหรืออะไรสักอย่างนะครับ เป็นแหวนเงินนะครับ เป็นแหวนรุ่นนะครับ เป็นแหวนรุ่นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ มีพลอยแบบนี้นะครับ รุ่นไหนอะไรยังไงเขาเรียกของอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่เป็นแหวนเงินนะครับ รายการที่ ยี่สิบสี่ สามร้อยบาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบห้า ก็สามร้อยบาทนะครับ เป็นพระพิมพ์ แปลกนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะครับ ความยาวนะครับ เป็นเนื้อ เดี๋ยวผมดูให้ทีนะครับ เขาลงรักไว้นะครับ พระออกเป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงผสมนะครับ แต่ผมดูว่าเป็นเนื้อผงนะครับ แต่พิมพ์ทรงค่อนข้างเก่านะครับ ผงเป็นหยาบๆหน่อยนะครับ ความยาวเลี่ยมพลาสติกพร้อมพลาสติกเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองนิ้วเศษๆนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณสองเซนนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ นี่ก็เอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ เก่าจริงๆนะครับ องค์นี้แต่ไม่ทราบที่นะครับ รายการที่ ยี่สิบห้า รายการที่ ยี่สิบหก เป็นตะกรุดนะครับ ถักเชือกมาแบบนี้เลยนะครับ เนื้อในก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นตะกั่วหรือเป็นมีเนียมนะครับ มีคู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ ผมดูว่าเป็นเนื้อเป็นโตนะครับ เนื้อขาเป็นโตนะครับ เข้ามาเป็นคู่แบบนี้นะครับนี่ ดอกยาวนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้นะ ดอกยาวก็อยู่ที่ นี่นะครับ สองนิ้วครึ่งนะครับ ดอกเล็กนะครับ เข้ามาคู่กันนะครับ แต่ไม่มีเชือกมานะครับ ดอกเล็กอยู่ที่ ความยาวนะครับ อยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ดอกใหญ่อยู่ที่ สองนิ้วครึ่งนะครับ ดอกเล็กอยู่ที่นิ้วครึ่ง ดอกใหญ่อยู่สองนิ้ว ครึ่งนะครับ นี่เข้ามาคู่กันแบบนี้ คู่นี้ก็เอาที่สามร้อยบาทครับ เนื้อในเป็นขาเป็นโตหรือว่ามีเนียมนะครับ ครบ ยี่สิบห้า รายการนะครับ เอ้ย ยี่สิบหก รายการสิ อันนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบหก นะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องค์ละสามร้อยบาท ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางกับ รายการที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม องค์ละสองร้อยบาท ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบพระคุณมากครับ